สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะครู
สวัสดีค่ะหลังจากที่เราทำโครงงานเรื่องเมฆเสร็จไปเรียบร้อยแล้วสนุกไหมคะเด็กๆ
สนุกค่ะ
เราได้ค้นคว้าทดลองเกี่ยวกับการกำเนิดเมฆนะคะการลอยไปของเมฆและการรวมตัวกันของเมฆเด็กๆสนุกไหมคะที่ได้ค้นคว้าทดลองด้วยตนเอง
สนุก
สนุกนะคะ
แต่หนูยังสงสัยค่ะ
สงสัยอะไรคะน้องฝน สงสัยอะไรอีกคะ
สงสัยว่า
ว่าไงคะ พูดได้เลยค่ะไม่เป็นไร
สงสัยว่าน้ำแข็งมันเย็นได้ไง
อ๋อสงสัยว่าน้ำแข็งมันเย็นได้อย่างไรเอ๊ะเด็กๆคิดว่ายังไงเนาะ
มันโดนความเย็นแล้วมัน
ฮะ
โดนความเย็นถึงมันจะแข็งค่ะต้องโดนความเย็นก่อนมันถึงแข็ง ต้องเอา
ทำยังไงนะคะ
ไปแช่ช่องฟิตค่ะ
เอาไปแช่ในช่องฟรีซเหรอเอ๊ะ
เอาน้ำใส่ เราเอาน้ำมากรอกใส่น้ำมากรอกใส่ขวดแล้วเราก็ไปแช่ เราก็ปิดฝาแล้วเราก็ปิดอลูมิเนียมเย็นกว่าอลูมิเนียมใส่แป๊บ กว่า แต่อลูมิเนียมใส่ไปแป๊บเดียวจะเย็น ไวค่ะ
อ๋ออลูมิเนียมเอ๊ะอลูมิเนียมจากไหนนะ
ค่ะ
ขันเหรอคะหนูเคยเห็นเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อที่บ้านใครทำ
หนูก็
อ๋อบ้านหนูใส่อะไรคะพี่มิว
ใส่น้ำ
ใส่น้ำใส่ในไหนคะ
บ้านหนูก็ใส่
ใส่ในขันขันทำจากอะไรนะคะ
ขันทำจากอลูมิเนียม
เหรออ้าวแล้วขวดล่ะคะ
ทำมาจากพลาสติก
เหรอแล้วใครเอาน้ำใส่ในขวดแช่ตู้เย็นที่บ้าน
หนูค่ะ
ทีนี้หนู คุณครูก็มีข้อสังเกตเนาะเด็กๆสองฝั่งบอกว่ามีทั้งใส่จากขันแล้วก็ใส่จากขวดพลาสติกขันทำจากอลูมิเนียมแล้วก็ขวดพลาสติก เอ๊ะมีภาชนะสองอย่างแล้ว เด็กๆยังสงสัยอีกไหมคะ
อยากค่ะ
ฮะยังสงสัยอะไรอีก
และหนูยังอยากสงสัยว่าทำไม แล้วอลูมิเนียมเราไปแช่แป๊บเดียวมันจะเย็นไวแล้วทำไมขวดพลาสติกเอาไปแช่ แล้วมันเย็นช้า
เอ๊ะหนูแน่ใจได้ยังไงว่าขวดมันเย็นช้ากว่า
เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอลูมิเนียมค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะอันนี้เรายังตอบไม่ได้ถ้าเรายังไม่ได้ทำการทดลองเราก็ตอบไม่ได้เราก็ต้องศึกษาเพราะว่าเรา มองด้วยตาเปล่าเราก็ไม่รู้นี่อันไหนมันเย็นก่อนกันใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเราก็ต้อง
ค้นหาค่ะ
ค้นหาเราจะทำยังไงดีเราจะทำยังไงดีบอกคุณครูสิ
ก็ลด
หาทดลองยังไงดีคะน้องแพนบอกคุณครูสิ หาถ้าเราจะทดลองเราจะทดลองยังไงอ่ะ
ไปหาครูโอ ไปหาครู เราต้องหาน้ำเราต้องหาตู้เย็นมาแล้วเรา ก็ เอาเราก็ต้องหาขวดจากอลูมิเนียมมาแล้วก็ใส่น้ำค่ะ
หรอ